สวัสดีปีใหม่ได้ เอฟ ซี เอ้ยเปิดงานวันที่ห้ามกราก็ประมาณนี้แหละ อืมขับรถยี่สิบชั่วโมงกว่าสิมาฮอดกรุงเทพ เอฟ ซี เอ้ยผู้ใดมาเปิดงานท่านกับท่านเด้อมื้อนี้ ก็เจ้าใจหัวละพันปั่นใจหัวซอสอบ่ล่ะ เอฟ ซี เอ้ย ประมาณนี้แหละ เปิดงานวันแรกก็ หัวดัง แต่ว่าบ่มีคนมีแต่เครื่อง กลับบ้านก็กลับก่อนหมู่มาก็มาทีหลังบัดนี้บ่เฮ็ดให้เฒ่าแก่ใจบอดสมองบอดได้จังได๋สู ฮะสู้เฮ็ดให้เจ้านาย มึงสิเฮ็ดให้เจ้านายไอ้ใจบอดต่อไปบ่เปิดงานสูก็บ่มา ฮะมึงสิเฮ็ดเจ้านายใจบอดต่อไปบ่ เปิดงานแล้วสูก็บ่มาเลิกก็เลิก ไปก่อนหวอก่อนนั่นหยุดมาก็มาหลังหยุดสร้าง กึ่งสารคามเอ้ย ประมาณนี้ เอฟ ซี ผมเว้าหยังผิดก็ขอโทษขออภัยเด้ออันปีหกหกห้าผมให้กล้วยผู้ใดผมก็ขอโทษเด้อหน้าตาเจ้าของช่องก็ประมาณนี้แหละ หัวจะสิทวง ขอบคุณขอบคุณสวัสดี เอฟ ซี ทุกคน ขอบคุณครับ แม่นางสูลอยๆอยู่เด็กน้อยมื้อนี้